มาดูนะครับเนาะเดี๋ยวมาแกะน้ำพริกกันต่อ นะครับเนาะจิ้มรสเด็ดอะไรสักอย่างโอเคไปแกะดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ อันนี้เป็น ห่วงเชื่อม2นะครับห่วงเชื่อม2นะครับเนาะเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับห่วงเชื่อม2มาดูพร้อมกันเลยนะครับ ห่วงเชื่อม2นะครับรุ่นนี้อมตะ พัฒน์ปาฏิหาริย์นะครับเนาะ ผู้จัดสร้างคือเฮียโตสั่งลุยนะครับรุ่นนี้ถือว่ามาแรงนะครับตอนนี้ มาแรงในระดับหนึ่ง ราคาวิ่งในระดับหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ ทั้งหมดเอามาหมด4รุ่นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น เหรียญกรรมการเล็กนะครับ นี่ครับเหรียญกรรมการเล็กเดี๋ยวดูเหรียญกรรมการเล็กก่อนความสวย ดูนะครับเหรียญกรรมการเล็ก นะครับ ตรงนี้ปิดมาแพงอยู่นะครับเพราะว่า สวยแล้วก็สร้างน้อยนะครับ มาดูครับนี่ ดูจมูกก่อนนะครับ โอเค จมูกสวยครับจมูกร้อยเต็มนะครับโอเคครับแล้วก็โค้ดภาษาจีนนะครับเนาะ ตอกพิเศษนะครับเนาะ แหมสวยครับตัวนี้หมายเลข20ตัวนี้หลังเต่านะครับ ทีนี้ มาดูนะครับว่า จะได้เนื้ออะไรบ้างนะครับเนาะเริ่มจากหมายเลข39นะครับเนาะที่เลขหมายเลข39มาเพราะว่าเป็นเลขทะเบียนรถนะครับ มาครับดูกัน เนื้ออะไรเอ่ย ลงยาแดง ทองทิพย์ลงยาแดงครับผม โอ้ไม่ใช่ครับ 2K ครับ คุ้มเลยครับรายการนี้ 2K ครับ 2K หมายเลข161ครับเลขหามด้วย โอ้โห แม่รุ่นนี้คุ้มนะครับถือว่าคุ้มนะครับ อ่ะมาดู ต่อไปนะครับปึ๊บ หมายเลข89นะครับเลขสวยนะครับชอบเลขนี้89ไปดูกัน
Crong left the toy plane and ran away.
ถ้าเนื้อเงินออกก็ออกที่ผมนี่แหละครับมา เนื้อ ฮืสโอ้โห รายการนี้คุ้มอีกแล้วครับ น่าจะเป็นทองทิพย์ซาตินครับ โอ้โหเลขตัวเดียวนะครับเลข2ครับทองทิพย์ซาตินหน้ากากชุบเงินครับ ดูจมูกครับแม่ จมูกสวยครับแต่นิดนึงแม่แต่ก็ถือว่ายังสวยครับ หมายเลข2ครับ2แม่คุ้มเลยครับมา2เหรียญท่วมแล้วครับมา ดู98ครับมาเลขสวยเหมือนกัน ไป
Rody also wanted to play with the toy plane.
ดูเนื้อนะครับสีอะไรเอ่ยโอ้โหลงยาขาวครับ ทองแดงทองดำลงยาขาวนะครับโอ้โห รายการนี้ ตัวนี้น่าจะมีความพิเศษตรงโค้ดซาลา3โค้ดนะครับ หมายเลข โอ้โห อายุหลวงปู่ครับ100ครับ
Fun when you share your
แม่
with your friends.
คุ้มอีกแล้วครับรายการนี้แม่ จมูกใช้ได้ครับแม่ ไป รุ่นสุดท้ายครับมา อันนี้เป็นเลขวันเกิดลูกนะครับลูกชายมา
Pororo and friends are at Eddie's house.
ต้องมีทีเด็ดบ้างอะแต่ว่าพูดถึงก็ทีเด็ดทั้ง3เหรียญนะครับ ตรงนี้จะทีเด็ดอีกไหม มาดูกันว่าเป็นปึ๊บโอ้โหอัลปาก้าหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหอัลปาก้าครับ อัลปาก้าครับอัลปาก้าครับอัลปาก้า หมายเลข20ครับ เลข2หลักนะครับ แม่จมูกร้อยเหมือนเดิมครับ แม่รุ่นนี้น่าเก็บนะครับรุ่นนี้น่าเก็บ นะครับเนาะ รุ่นนี้ถือว่าออกแบบได้สวยงามนะครับเนาะแล้วก็เป็นงาน handmade นะครับเนาะ ห่วงเชื่อม นะครับเราเชื่อมคือเชื่อมมือนะครับเนาะทุกเหรียญนะครับเนาะ
So Pororo
แล้วก็การคุ้ยพื้นนะครับดูการคุ้ยพื้นครับเห็นไหมครับ สวยงาม นะครับเนาะแล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับคือด้านหลังนะครับเป็นหลังเต่า นะครับเนาะ โอเคครับนะใครที่สนใจก็หาดูในกลุ่มได้นะครับยังมีราคาเบาๆให้จับจองนะครับ สวยงามโอเคครับ